ใช่ คุณเงาะป่ามันจะดำนะ เพราะแม่ปกติแล้วแม่เป็นคนขาวนะ พอตากแดดเยอะๆมันจะดำนะ ดำเพราะแสงแดดไง ปกติแม่เป็นคนขาวจั๊วนะ <laughs> ตอนนี้ยังดำไปตั้งเยอะแล้วนะ นี่นะ นี่คือต้นฟักทองนะ แล้วต่อไปดูดู ดูต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ พาไปส่องไกลๆนะคะ คุณแฟมิลี่นะคะ ดำยังไม่พอเนาะมนุษย์ <laughs> เอา คุณพัชรพันธ์กับคุณแหม่ม บอกมีผัวเนาะ เอาลองถามคุณพัฒนะ คุณพัฒมีเปล่า ถามคุณพัฒนะคะ คุณกีดีนะคะ อันนี้ค่ะ นี่คือบวบนะแหม่มลงใหม่อีกแล้วนะคะ บวบลงใหม่แล้วนะคะ นี่คือบวบรุ่นเก่าที่แหม่มลงไว้นะ เห็นไหม มีดอกแล้วค่ะ เนี่ยบวบรุ่นเก่าที่แหม่มลงไว้ แล้วทีนี้ มันเดินเจอฝนเยอะนะ ก็เลยแกนไปเลยนะคะทีนี้แหม่มก็เลยลงใหม่ ลงใหม่นะคะ ตั้งแถวเหมือนเดิมนะคะเนี่ยนะยาวไปนู่นเลยนะคะ บวบนะ นะคะ ก็ตามนี้นะคะ นี่ค่ะ เนี่ยตามนี้เลยนะคะ เนี่ย แหม่มลงใหม่นะคะ ขึ้นสองใบสามใบแล้วนะคะ บวบนะ ลงใหม่นะ เนี่ย ยาวไปนี่เลยนะคะ คือตั้งใหม่หมดเลยอ่ะ บวบอ่ะ นะ นี่รอบที่สี่แล้วนะ ลงบวบอ่ะ นะคะ คนเคยมีผัวก็จะเพี้ยนเพียนงี้แหละ คุณพัด <laughs> ทางคุณง้อป่าบอกว่าทางบ้านผม ถ้าฝนตกทุกวันอย่างนั้น นะ พี่แหม่ม ต้นฟักทองเปื่อยหมดครับ ใช่ค่ะ ใช่นะคะ เนี่ยแหม่มถึงได้ลงใหม่อีกรอบแล้วเนี่ยเห็นไหม ที่แหม่มบอกว่าแหม่มลงไปหลายรอบแล้ว แล้วมันก็ไม่ไม่ขึ้นสักทีอ่ะ จนหญ้ารกอ่ะแหม่มก็ต้องมาทำเริ่มใหม่อีกเนี่ย ประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลยค่ะ จะลอยทั้งสองเลย จะลอยทั้งสองเลยวะ <laughs> คุณกีดีนะคะ โลดโลด คุณกีดีโลด ไหวก็โลดเด้อ ถ้าไหวก็โลดเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้มอบให้นะคะ อ้าว นี่พาเดินมาเลยนะ ไหนๆก็เดินมาถึงนี่นะ พาเดินชมเลยค่ะ ถึงสะพานเลยนะคะ ถึงดำก็ดำสะอาด ไม่ได้เติมวาด เพราะธรรมชาติมันดำครับ น้องบัว คุณง้อป่าวะ <laughs> โอ้ย ก็ถ้าดำธรรมชาติมันก็โอเคไง คุณเงาะป่า ถูกไหมอ่ะ ถ้าดำธรรมชาติก็โอเคไม่ว่ากัน แต่ถ้าผิวเราไม่เคยดำแล้วไปปล่อยให้มันดำมันก็เหมือนกับว่าเราไม่ดูแลใช่ไหมล่ะ ถูกไหมจ๊ะ ประมาณนั้นหรือเปล่า ประมาณนั้นหรือเปล่า ขอบคุณนะคะ เหลือเวลาอีกสี่นาทีนะคะ คุณสมบูรณ์ก็หัวเราะ โอ้ คุณสมบูรณ์ยังอยู่เหรอ ขอบคุณนะคะ นี่คือทางทิศตะวันออกของบ้านแหม่มนะ นี่คือสุดสวนของแหม่มแล้วนะ สวนแหม่มมีแค่นี้นะคะ นี่ค่ะ มีแค่นี้เองแค่ต้นยางนะ สวนนี้นะ และนี่ก็เป็นสวนของคนข้างบ้านค่ะ นี่ก็เป็นถนนนะ ถนนตัดนะ นี่ก็สวนข้างบ้านนะคะ นี่นะ เนี่ย แล้วก็เป็นคลองลงไปนู่นเลย เป็นคลองลงไปนู่นเลยนะคะ ที่แหม่มเคยถ่ายให้บ่อยๆเนาะ ถ่ายให้ดูบ่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นคลองลงไปนู่นนะ แต่แหม่มจะไม่ลงไปนะคะ เพราะว่ามัน มันเฉอะแฉะนะคะ ดำคีรีบ่อยากขี่เนาะ ฮึกลาย คืออันหยังเนาะ คุณพัชรพันธ์ คืออันหยัง อย่างนั้นพี่แหม่มก็ไม่ ไม่ใช่คนใต้โดยกำเนิดสิครับเนาะ ไม่ใช่ค่ะ คุณง้อป่านะ ก็นี่ค่ะ ต้นปาล์มนะคะ ต้นปาล์มนะ สองปีนะคะ ต้นปาล์ม สวัสดีคุณณนครค่ะ สวัสดีดำดีสีไม่ตกครับ ดำดำดำด่างยิ่งดีครับ <laughs> โอ้ย มาแต่ไหนเนาะ ดำดำด่างๆเนี่ย อะไรที่มันดำดำด่างๆ ขอบคุณค่ะ คุณณนครนะคะ ที่มาปิด มาปิดเวทีให้นะคะ นี่คือท้องฟ้านะ นี่คือท้องฟ้าตอนเย็นนะ นี่คือท้องฟ้าตอนเย็นนะคะ นะคะ